สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้กับช่องตุงตุง3แล้วผมจะมาแนะนำกับช่องที่ช่องนี้มันล้อเลียนผม อ่านดู นี่นะ ช่องนี้มันแบบล้อเลียนกูเลย แบบแม่งโคตรล้อเลียนแหม เนี่ยมันล้อเลียนกู รูปปกแบบพี่อะไรของมันก็ไม่รู้ แต่มันล้อเลียนกูกูรู้ แม่งล้อเลียนกูหนักมาก ชื่อช่องก็แบบ ชื่อช่องเที่ยอะไรไม่รู้เนี่ยชื่อช่องมันนี้มาก ดูนะ ดูช่องของเขามีชื่อว่าภูมิใจ แบบ ชื่อตัวจริงของเขามีชื่อว่าภูมิใจเลยเชี่ย แต่ว่าผมรู้ได้ไง ผมก็ไปแฮกรหัสเขาแหละมั้งไม่ได้ ล้อเล่นล้อเล่น แต่ช่องนี้โคตรจะอันนี้เลย มันแบบอันนี้มาก มันแบบมาล้อเลียนผมหนักมากเนี่ย ไม่ขนาดตอนไปโรงเรียนแม่งผมไปเห็นมันที่โรงเรียนไหม ก็คือแบบมันอยู่โรงเรียนสนามบินไหมไอ้เหี้ย แล้วดูมันล้อเลียนผม ดูมันล้อเลียน ก็ลากันไปเลยครับ ก็แค่นี้นี่แหละ โอเคแล้วนะ งั้นผมขอบอกเลยนะว่า ไอ้ช่องคนเนี้ย มาต่อรองกับผมได้เลย ผมจะมา vs กับเขาว่าใครจะช่องของใคร ว่าจะมีผู้ติดตามคนไหนเยอะกว่า มาได้เลย คุณภูมิใจ